nikolatesla น่าจะเป็นนักประดิษฐ์ที่อัจฉริยะที่สุดในประวัติศาสตร์ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาทำอะไรไปบ้าง ในยุคของเทสลามนุษย์เราเพิ่งเริ่มใช้ไฟฟ้าในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ซึ่งในตอนนั้นระบบไฟฟ้าที่เราใช้มีชื่อว่า DC current หรือว่า direct current ที่ถูกสร้างและพัฒนาโดยโทมัส เอดิสัน ถ้าผมถามว่าไฟฟ้าที่ออกมาจากปลั๊กไฟที่บ้านของเรา มันเป็นยังไง หลายคนก็น่าจะคิดถึงภาพอะไรแบบนี้จำนวนไฟฟ้าที่ออกมาคงที่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่ก็คือระบบ DC แต่จริงๆแล้วไฟฟ้าที่ออกมาจากปลั๊กไฟบ้านจะหน้าตาแบบนี้ เป็นคลื่นขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆ ที่เราเรียกว่าระบบ AC ซึ่งระบบนี้ถูกคิดค้นโดยnikolatesla และทำไมเราถึงต้องใช้ไฟที่หน้าตาแปลกๆแบบนี้ ปัญหาของไฟฟ้าประเภทนี้ก็คือ ถ้าเราต้องการส่งไฟฟ้าเป็นระยะทางไกลมากๆ มันจะเสียพลังงานเยอะมากๆ และอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่เราปั่นไฟด้วยเครื่อง generator ไฟฟ้าจะออกมาเป็นรูปแบบ AC โดยธรรมชาติ ตามการหมุนของเครื่องอันนี้ เทสลาก็เลยเกิดไอเดียว่าทำไมเราถึงต้องแปลงไฟฟ้าแบบนี้กลับไปเป็นไฟฟ้า DC ถ้าเราสามารถออกแบบอุปกรณ์ที่สามารถใช้ไฟฟ้า AC ได้ เราก็จะสามารถส่งไฟฟ้าพวกนี้เป็นระยะทางไกลได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเปลี่ยนมันกลับมาเป็นไฟฟ้า DC เทสลาก็เลยได้คิดค้นมอเตอร์อันแรกของโลกที่ใช้ไฟฟ้า AC ได้ แล้วก็ได้คิดค้นส่วนประกอบหลายอย่างที่เราใช้ในระบบไฟฟ้าปัจจุบันด้วย นอกจากนี้แล้วเขาก็เป็นคนแรกในโลกที่ได้คิดคอนเซปต์ของการใช้รีโมท โดยที่เขาได้ใช้คลื่น radio wave เพื่อบังคับเรือลำเล็กอันหนึ่งให้ขับได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้แล้วเขาก็ได้คิดค้นอะไรอีกหลายอย่าง อย่างเช่น เครื่องปั่นไฟชนิดพิเศษของเขา และก็มีส่วนร่วมในการคิดค้นเรดิโอที่เราใช้ฟังเพลง แต่ว่าตอนที่เทสลามีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไอเดียของเขาก็เริ่มแปลกๆ เทสลาได้บอกว่าเขาได้คิดค้นอาวุธประเภทหนึ่งที่จะเป็นจุดจบของสงครามบนโลก แต่ว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานว่าไอเดียที่เขาคิดในวันนั้นสามารถใช้ได้จริงๆ และนอกจากนี้แล้วเขาก็มีปัญหากับทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่บอกว่า space ในจักรวาลของเราสามารถถูกโค้งได้ แต่สุดท้ายแล้วเทสลาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดบนโลก และผมพูดได้เลยว่าถ้าไม่มีระบบไฟฟ้า AC ของเขา โลกปัจจุบันของเราก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้